ขวัญเรือน channel มาแล้วค่ะ คลิปนี้พามาแก้ปัญหา คนที่เล่น TikTok แล้วเครื่องมันอืดนะคะ เวลาเราเล่น Application ตัวนี้ก็จะมีไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์ cache เหลืออยู่ในเครื่องเยอะนะคะ เรามาทำการล้างด้วยกันในคลิปนี้ได้เลย ให้เพื่อนๆเตรียมมือถือเราให้พร้อมนะคะ ไปที่หน้า Application TikTok ของตัวเองรอได้เลยนะ ให้ไปที่หน้าจอหลักนะคะใน Application TikTok เนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่คลิปวิดีโอของเราก็จะเห็นมุมบนขวาค่ะ กดเลยขีด 3 ขีดนะ เมื่อเรากดขีด 3 ขีดมุมบนขวามือแล้วก็จะพามาเราที่นี่ค่ะ ตรงการตั้งค่านะคะ ล่างสุดเลยกดไป 1 ที ให้เพื่อนๆเลื่อนจนเจอคำว่าเพิ่มพื้นที่ว่างนะ กดไป 1 ทีค่ะ เขาก็จะพาเราเข้าไปที่หน้าของพื้นที่นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 2 หัวข้อนะคะ เป็นไฟล์แคชและก็ดาวน์โหลด ให้เราทำการกดล้างนะคะ กดปุ่มคำว่าล้างออกไปทั้ง 2 อันเลย เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ว่างใน Application มือถือของเราค่ะ จิ้มไปเลยค่ะคำว่าล้าง เมื่อเรายืนยันคำสั่งล้างแล้วนะคะ ระบบก็จะทำการเด้งมาที่หน้านี้ให้เรายืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ยืนยันคำสั่งด้วยการกดคำว่าล้างไปเลยค่ะ และในตอนนี้หน่วยความจำของเราก็เป็น 0.0 เมกะไบต์เรียบร้อยแล้วนะคะ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะคะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยจ้า